ผมลงไปหาดใหญ่เพื่อนมันพาไปแบบนี้ทุกวันเลย <laughs> ซอยตัวอยู่ตลาดพิงจำได้ใช่ไหม โอ้เมื่อก่อนน้องๆที่ไปทำงานพิเศษที่หาดใหญ่เนี่ยรับมาเลเนี่ย หาดใหญ่เจริญมากนะเมื่อก่อนหาดใหญ่เจริญมากครับเจริญมากนะครับ ผมมีทีวีสีเครื่องแรก14นิ้วก็ซื้อจากมาเลตลาดประดังเบซานะครับเอาไปให้พ่อกับแม่ดูที่ นครสวรรค์ตกกระจายมากนะเมื่อก่อนบ้านผมทีวีมันจะ ขาวดำอะนะครับมีทีวีสี14นิ้วนะฮะยี่ห้ออะไร จำไม่ได้แล้ว14นิ้วนะครับเอาไปให้พ่อกับแม่ที่โน่น โอ้ยตอนนั้นมีตังค์นะผมไปทำเสื้อยืดครับทำเสื้อยืดหน้าสั้นหลังยาวผมเรียนจบปริญญาโทแล้วไม่ได้ปรับวุฒิไง ไม่ได้ปรับวุฒิเขาให้ผมลาเรียน ก็กูเรียนจบแล้วยังให้ลาเรียนอีกนะครับ ผมก็เลยมีเวลาว่าง2 ปี2 ปีก็กลายเป็นพ่อค้าเสื้อยืด นะครับพ่อค้าเสื้อยืด หน้าสั้นหลังยาวอ่ะตาจระเข้อ่ะ ขายที่ อะไรว่าปีนังประดัง ไอ้ที่มาเลเนี่ย ที่สิงคโปร์เนี่ยตัวพันกว่าบาทนะครับ แต่ผมเอาผ้าไปให้เขาดู เอาผ้าไปให้เขาดู แล้วว่าเย็บตะเข็บลูกโซ่ได้ไหมข้างในมันเป็นตะเข็บลูกโซ่นะ ตัวละ60 กว่าบาทครับ แล้วก็ไปตักปักตาที่อโลสตา นะครับให้พวกผู้หญิงเนี่ยข้ามแดนไปปักที่ติดประดังอ่ะเมื่อก่อนมันยังไม่มีกำแพงกั้นไงเขาก็ปักกันตรงนั้นน่ะ แล้วผมขายตัว60 บาทไปขายตัวนั่น600 กว่าบาท ได้กำไร10 เท่าอ่ะ เงินต้นทุนจาก 50,000 บาท ยืมรองศาสตราจารย์การดาที่นิด้าเนี่ย50,000 บาท 50,000 บาทดอกเบี้ย2% ตีเช็คค้ำประกันน่ะ ทำไม่กี่เดือนแล้วครับจาก 50,000 ขึ้นมา 800,000 กว่าบาทอ่ะ <laughs> มึงว่ามีตังค์ไหมล่ะ ส่วนไอ้พวกกระจอกงอกง่อยนี่ก็ขับมอเตอร์ไซค์ เราก็ลงทุนเอามอเตอร์ไซค์ให้มันก็บรรทุกข้าวสารกระสอบ2 กระสอบ ส่งมาเลขากลับแม่ก็บรรทุกน้ำมันมาเลเข้ามา แล้วมาฝังในถังน้ำในสวน โอ้มันร่ำรวยกันครับตอนนั้นนะเศรษฐกิจตอนเนี้ยกัมพูชาเขมรชายแดนก็น่าจะเป็นอย่างนี้เราก็ไปอยู่สภาพแบบชาวบ้านก็เห็นเขา ค้าขายของหนีภาษีกองทัพมดเขาเรียกกองทัพมด มอเตอร์ไซค์มันบรรทุกข้าวสารได้2 กระสอบนะวิ่งในสวนยางนะครับน้ำตาลอย่างเงี้ยนะฮะ อะไรที่มาเลแพงไทยถูกมันก็ขนไปขาย ที่มาเลเนี่ยน้ำมันถูกกับทีวีถูกทีวีสี14 นิ้วเนี่ย เอาแค่ขนข้ามแดนมาที่ประดังเบซานะแล้วมาส่งหาดใหญ่ก็ได้กำไร 2,500 แล้ว ได้กำไรเครื่องละ 2,500 แล้วท่านคิดดูว่าเงินเดือนผมเนี่ยร้อยตำรวจตรีตอนนั้นเนี่ย 1,975 และเด็กขี้เพื่อถือถังเนี่ย มันเอารถวิ่งตามสวนยางเอาทีวีไปส่งมันบรรทุกทีสี่เครื่องนะ สี่เครื่องนะครับสี่เครื่องพอมันมาส่งพ่อค้ามาขึ้นรถปิกอัพ มันได้เที่ยวหนึ่ง10,000 10,000 บาทมันมากกว่าเงินเดือนผมตั้งเท่าไหร่ นะแต่ผมไม่ได้ทำกับเขานะครับผมส่งเสื้อยืดอย่างเดียว